สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบารอนนี่ขณะนี้เรากำลังอยู่ในเกม Dragon Slayer นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ จะมาแนะนำนะครับ trick นะสำหรับ นักล่ามังกรนะครับ หรือนักล่า monster อะไรก็ช่างนะ แล้วแต่จะเรียกก็คือนะครับ ระบบจะเรียกว่าอะไรล่ะ การแพ้ธาตุไหมอะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นธาตุหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้ก็คือเกมนี้นะครับ monster แต่ละชนิดนะครับ ก็จะมีธาตุมีเผ่าเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งนะฮะอาวุธแต่ละอย่างเนี่ยคือมันจะมีความสามารถแฝงนะครับ ที่จะสามารถชนะธาตุใดธาตุหนึ่งได้นะครับ โอเค เราจะมาลองดูกันนะครับ ก็สามารถกดดูข้อมูลของอาวุธได้นะครับ โดยการ กดที่อาวุธเรานะครับ ก็คือตัว 4 อาวุธที่เราใส่อยู่นะครับ เช่นอันนี้นะ นี่ครับ คือตรงรูปดาวนะครับ ดาว ชั้นหนึ่งอ่ะ จะเห็นว่ามันจะอธิบายว่าสำหรับศัตรูประเภท Dragon นะครับ สปีชีส์เพิ่ม damage 55% นะครับ โอเค มันหมายความว่าไง ก็คือหมายความว่าดาบที่ผมใส่เนี่ยนะ มันจะโจมตีมังกรนะครับ monster ที่เป็นธาตุมังกรเนี่ย หรือเผ่ามังกรเนี่ยอะแรงขึ้นอีก 55% เลยนะครับ ก็คือถ้าเราใช้อาวุธนะครับ ถูกกับเผ่าหรือธาตุนั้นๆนะครับ ที่ศัตรูเป็นธาตุนั้นๆเนี่ย คือมันจะแรงขึ้นแบบมหาศาลบานตะไท คือผมพิสูจน์มาแล้ว ก็คือตอนแรกผมจะใช้อาวุธชนิดเดียวนะครับ กับ monster ทุกตัวนะครับ บางตัวมันก็แรง บางตัวมันก็เบาๆ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะ defense ของ monster ตัวนั้นมันเยอะหรือเปล่านะ ซึ่งมันก็มีส่วนนิดนึงนะครับสำหรับ defense แต่ว่าพอผมเปลี่ยนมาใช้อาวุธที่ชนะธาตุหรือชนะเผ่านั้นน่ะ คือมันแรงขึ้นแบบ มหาศาลจริงๆนะ โอเค เราจะมาดูว่า เช่นอาวุธเลเวล 45 นะครับ ของเซตDark Dragon นะครับ Dark Dragon Lizard นะ โอเค ดาวชั้นที่ 1 นะครับ จะโจมตีธาตุมังกรแรงขึ้น 55% นะครับ โอเค แล้วก็อาวุธ เลเวล 45 ของBlue Pelosaur นะครับ ก็จะตีพวก Aquatic ก็คือเป็นพวกธาตุที่มันอยู่ในน้ำอ่ะแรงขึ้น 55 นะครับ แล้วก็นะเป็นเซตของ White Dragon นะครับ ก็จะตีพวก Animal นะครับ ก็คือพวกสัตว์ป่านะ เป็นพวกเผ่าสัตว์ป่าเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับ 55% โอเคครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไงนะว่า monster ตัวนั้นนะครับ เป็นธาตุอะไรนะ ผมก็จะมาลองดูกับบอสตัวนี้นะครับ ในบอส โอเซนนะครับ ก็คือบอสตัวนี้นะครับ ดูตรงนี้นะ นี่ที่ผมชี้อยู่ข้างบนนะครับ คือ Aquatic นะ บอสตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมก็ใช้ดาบบริษัทเป็นนี่ครับดาวชั้นที่1นะครับ มันจะบอกว่าโจมตีศัตรูประเภท aquatic แรงขึ้น 55% นะ โอเค ลืมบอกไปว่า ดาวแต่ละขั้นเนี่ย ตอนแรกนะมันพอตีอาวุธชนิดนั้นๆมานะครับ มันจะไม่สามารถใช้ความสามารถลับได้นะครับ เราต้องไปตีบวกนะครับ ตีบวกให้มัน ติดดาวเนี่ย ก็คือ ตีบวกมันจะมีเป็น10ขั้นอ่ะ10ชั้นนะครับ10เขาเรียกว่า10ระดับนะต่อ1ดาวนะครับ ก็คือพอครบ10ระดับแล้วมันก็จะ ระดับก็จะหายไปนะครับ ก็จะกลายเป็น1ดาว เราก็ต้องตีบวกอีก10ระดับ มันก็ถึงจะกลายเป็น2ดาวนะครับ โอเค ก็คือเราก็ต้องตีบวกให้ได้10ครั้งก่อนติด10ครั้งอ่ะ มันก็จะปลดล็อกดาวชั้นที่1ครับ ก็คือมันจะ ปลดล็อกความสามารถพิเศษนะ โอเค เราจะมาลอง damage กันนะครับ ดาบที่ผมใช้ลองก็คือ เขาเรียกว่าอะไรดาบเลเวล45นะ โอเค เดี๋ยวถอดเพชรก่อนแล้วกัน ฮะ ถอดเพชรออก นะครับ ตอนแรกผมจะใช้ดาบ ธาตุ ที่โจมตีใช้สำหรับโจมตีเผ่ามังกรนะครับ โจมตีใส่ บอสที่เป็นธาตุน้ำนะครับ โอเคมาดู damage นะครับ ดู damage คร่าวๆนะ จะเป็นการตีธรรมดานะ นี่ damage มันมี skill ด้วยว่ะ ก็ประมาณ ถ้าตีมันจะตีข้างหน้าข้างหลังไม่เท่ากันนะครับ เกมนี้ ข้างหลังจะตีแรงขึ้นนะครับ มันจะตีกับข้างหน้าแล้วกัน เฮ้ยมึงอย่าใช้ท่าสิเว้ย นี่ก็ประมาณ 6-7 พันนะครับ ถ้ามองไม่ผิดนะ 12,000ก็มีวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต่ำสุดประมาณ 6,000 นะครับ ใช้ดาบนี้นะตี โอเค เราลองใช้ดาบ ที่ใช้สำหรับตีธาตุน้ำนะ aquatic 55% ดูนะครับปุ๊บมาใส่ ให้ใจเย็นดิพี่ โอเค มา ฟัน มองไม่เห็น damage เลยมันจะ critical ขึ้น ประมาณ 7,000 นะครับ เปล่าวะ เดี๋ยว สรุปหาข้อสรุปก่อน damage โคตรจะไม่นิ่งเลย ก็คือมัน ยังไงล่ะ มันแรงขึ้นอ่ะ มัน 7-8 พันเลยอ่ะ อ่ะฮะ 7-8 พันนะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปใช้ดาบเดิมดูนะปึ๊บ นี่ครับมี 5,000 ด้วยนะ 5,000 กว่าๆ 6,000 นะครับ แรงขึ้นประมาณ 1,000 2,000 อ่ะ โอเคยิ่งนะครับใส่บวกกับ เจดนะเจดที่เป็น บวก อะไรล่ะ ความเสียหายเนี่ยเพิ่มความเสียหายให้ monster ธาตุ aquatic ใส่กับดาบที่ ตีธาตุ aquatic นะครับโอ้โหจะบอกให้ว่า ความแรงนี่ครับ อันนี้ผมตีจากข้างหลังมันแรงมากเอาแป๊บเดียวตายตายเฉย <laughs> โอเคครับ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับสำหรับ ดาบนะครับที่มีธาตุแตกต่างกันไปนะครับก็คืออาวุธนะครับจะมีธาตุแตกต่างกันไปนะครับสามารถเลือกใช้ให้ถูกกับ monster แต่ละชนิดได้นะครับก็คือมันจะส่งผลให้เราสามารถเก็บหรือจัดการ monster ตัวนั้นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย